วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยน สายพานไทมิ่ง VIGO นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็จะมี mark สามตัวนะครับนี่ครับ mark ตัวแรก mark กระเดื่องครับ ก็คือ mark ตัวนี้นะครับ ให้ตรงกับจุดนี้ แล้วก็ จะมี mark ปั๊มนะครับ mark ปั๊มอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับผม มันก็จะไม่ชัดหน่อยครับ แล้วก็ mark ข้อเหวี่ยงครับผมตัวนี้นะครับ พอเห็นไหมครับ ขั้นแรกเราก็จะถอดตัวดันก่อนนะครับ ตัวดันก็คือตัวดันลูกสูบนี้ครับ อันนี้ก็คือเราถอดตัวดันออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะถอดตัวลูกรอกนะครับผม ลูกรอกตัวนี้ออก ครับ ลูกปืนตัวดันครับ ถอดตัวนี้ออก ครับ หลังจากเราถอดตัวดันกับลูกรอกนะครับ เราก็จะดึงออกมาตรงๆ นี่ก็คือสายพานนะครับ ดึงออกมาตรงๆเลย นี่ อันนี้รถแสนสองนะครับ ถึงเวลาเปลี่ยน นี่ครับ เราก็จะใส่สายพานเข้าไปก่อนครับ เอาตัว โลไอโตต้าให้เราอ่านได้หันออกมาอย่างนี้ เข้าไปอย่างนี้ นะครับวิธีใส่แล้วใส่จากปั๊มล่างขึ้นมานะครับ ก็คือ ดึงดึงฝั่งนี้ให้แน่น ดึงฝั่งนี้ให้ตึงครับ นี่ ดึงฝั่งนี้ตึงไว้ก่อนเลย ดึงตึงไว้นะครับ นี่ครับ ให้ฝั่งนี้ตึง ฝั่งนี้ตึงๆนะครับ ใส่อย่างนี้ อ่า ครับ ฝั่งนี้ต้องตึงไว้ ประมาณนี้ครับ พอก่อน นี่ครับ หลังจากเราใส่ลูกรอกกับตัวดันเสร็จแล้วครับ สายพานก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเรายังไม่ดึงสลักนะครับ ตรวจเช็คนะครับ นะครับ นี่ครับ หลังจากดึงสลักเราก็จะ หมุนมูเล่ไปประมาณสี่ฟันนะครับ เพื่อเช็คว่า mark ตรงหรือเปล่า หมุนถอยประมาณสี่ฟันนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุน mark กลับ ตรวจสอบ mark นะครับ นี่สายพานก็จะตึงเลยนะครับ เราก็จะดู mark mark ข้อเหวี่ยง mark ข้อเหวี่ยงล่างนะครับ แล้วก็เพลาลูกเบี้ยว แล้วก็ mark ปั๊มนะครับ สามจุด อันนี้นะครับ เราก็จะไม่ใส่ฝาครอบ timing นะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบขันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทลอง โอเค ปิดเลย อืม อันนี้ก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เวลาเราจะลองนะ เมื่อเราประกอบเสร็จนะครับ เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ เราต้องแตะแตะเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องมีอาการเขกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็คือโอเคนะครับ